สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อสี nitrocellulose พอดีมีน้องท่านหนึ่งสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการเคลือบเงาของสี nitrocellulose และโพลียูรีเทนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเป็นคลิปสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับออย่างแรกเลย nitrocellulose ของบ้านเราเนี่ยเราใช้ ที โอ เอ ที ห้าพัน นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ซึ่งมันจะแตกต่างกับสีไนโตรของเมืองนอกนะครับ ซึ่ง nitrocellulose ของเมืองนอกนะเท่าที่ผมเห็นแล้วกันนะครับจะมีอยู่สองยี่ห้อก็คือ Seagrave กับตัว Catnal นะครับก็จะทีนี้ความแตกต่างของมัน nitrocellulose เมืองนอกกับ nitrocellulose ของไทยเนี่ยหนึ่งคือความแข็งแรงของสีด้วยความที่ ที โอ เอ ที ห้าพัน เนี่ยมันถูกทำในอุตสาหกรรมของเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ภายในแต่ตัว Seagrave กับตัว Catnal เนี่ยมันถูกทำมาเพื่ออุตสาหกรรมกีตาร์ดังนั้นความเหมาะสมในการทำมันจะแตกต่างกันทีนี้ถามว่าทำไมเราถึงไม่ใช้ Seagrave หรือ Catnal ในการทำอย่างแรกคือมันต้อง Import เข้ามาครับอย่างที่สองมันไม่สามารถ ship ทางเครื่องบินได้มันน่าจะ ship ทางเรือได้ในความคิดผมนะแต่ผมไม่เคยทำเพราะว่าหนึ่งคือมันจะเพิ่มต้นทุนเราพูดกันตามตรงนะครับแล้วก็คุณภาพของสีออกไปเนี่ยมันอาจจะดีจริงแต่ว่าถ้าเกิดเราลงทุนกันในปริมาณที่ค่อนข้างมากเนี่ยถ้าไม่ใช่โรงงานเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มทุนหนึ่งคือสีที่จะเอามาพ่นเนี่ยมันต้องค่อนข้างเป็นสีใหม่เสมอ นะครับก็คือเปิดแล้วก็ต้องใช้ให้มันแทบจะหมดนะครับแล้วพอตัวใหม่มาหรือว่าพ่นใกล้ๆกันเนี่ยตัวที่พ่นใกล้ๆกันเนี่ยก็ใช้สีกระป๋องเดิมได้ซึ่งมันจะเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงซึ่งผมไม่แนะนำนะครับทีนี้กลับมาที่ ที ห้าพัน ในช่วงแรกๆเนี่ยผมใช้สี nitrocellulose ที ห้าพัน ที โอ เอ นะครับซึ่งกีตาร์ที่ทำออกไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสีไนโตรเวลาพ่น มันจะแตกต่างกับสีโพลียูรีเทนคือไนโตรเนี่ยจะพ่นหนากว่าเนื้อสีมันจะนิ่มจริงแต่ว่ามันต้องพ่นหนากว่าเพราะมันต้องเผื่อยุบนะครับอย่างแรกสองเผื่อขัดนะครับทีนี้ถามว่าแล้วมันดีจริงหรือเปล่าในแง่ของเสียงผมจะตอบกันในกรณีที่ผมเจอแล้วผมมั่นใจในสิ่งที่ผมเจอผมวิเคราะห์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ สี nitrocellulose ไม่ได้เหมาะกับงานกีตาร์สำหรับผมเพราะว่าหนึ่งมันต้องพ่นหนานะครับอย่างที่สองคือพอมันเสร็จเป็นกีตาร์ไปสักพักเนี่ยถ้าเกิดมันถูกการกระแทกมันจะแตกแบบเป็นผลึกนะครับและมันจะแตกง่ายตัวสีนะครับงานเก็บสีเนี่ยผมเจอหลายตัวมากที่เสร็จออกไปแล้วมันมันแตกนะครับทีนี้ถามว่าสีไนโตรจะแข็งแรงได้ยังไงถ้าคุณใช้นะถ้าคุณใช้วิธีของมันคือผสมด้วยสี ที ห้าพันห้าร้อย ที่เป็น nitrocellulose แบบด้านนะครับในสัดส่วนปริมาณเล็กน้อยซึ่งคุณต้องหาเองนะครับว่าสีจะผสมแลคเกอร์ด้านเนี่ยในปริมาณสัดส่วนเท่าไหร่ถึงจะแข็งแรงผมจำรายละเอียดไม่ได้เพราะมันผ่านมานานมากแล้วแต่ถ้าเกิดผสมแล้วมันจะแข็งแรงขึ้นนั่นแหละนะครับทีนี้ข้อดีของมัน ของไนโตรเนี่ยในแง่ของการทำงานนะครับ nitrocellulose พ่นง่ายกว่าทำงานง่ายกว่าจบงานง่ายแต่ใช้เวลานาน ในความหมายผมคือมันต้องพ่น พ่นค่อนข้างนานพ่นเป็นเดือนในในตัวผมเองเนาะมันพ่นนานมากแต่ว่าจบงานตอนที่ขัดสีขัดอะไรเนี่ยมันขัดง่ายนะครับมันมันทำให้เงาง่าย ทีนี้มันก็จะมี สิ่งที่แตกต่างกันกับตัวโพลียูรีเทนนิดนึงคือไอ้สีไนโตรเนี่ยเวลาเราขัดเงาเนี่ยเดี๋ยวสักพักเนี่ยมันจะขุ่นซึ่งมันจะไม่เหมือนกับสีโพลียูรีเทนนะครับแต่มันมีวิธีอย่างที่ผมบอกคือใส่เคลือบด้านลงไปให้ layer ของชั้นสีเนี่ยแข็งนะครับถ้าเกิดคุณอยากให้มันเงาตอนจบงานให้คุณพ่นบางๆนะครับพ่นไปเรื่อยๆบางๆถึงบอกว่ามันต้องใช้เวลาพ่นนานนะครับถ้าเกิดพ่นหนา layer ของแต่ละชั้นสีเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปหยุ่นๆผมพูดแบบนั้นแล้วกันนะครับและเดี๋ยวมันจะขุ่นมันขุ่นในแง่ของความเงาผิวด้านบนเนี่ยมันจะไม่เนียนกริบนะครับโอเค ทีนี้ถามว่าตัวไหนเสียงดีกว่าผมตอบได้จากประสบการณ์ของผมผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสีโพลียูรีเทนดีกว่าใครบอกว่าสีไนโตรนิ่มแล้วเสียงดีกว่า แล้วแต่นะครับไม่ว่ากันนะครับสิ่งที่ผมบอกคือมันมาจากเหตุผลที่ว่าตัว nitrocellulose มันต้องพ่นหนามันต้องเผื่อนะครับดังนั้น layer ของชั้นสีมันสูงพอ layer ของมันเนี่ยหนาเนี่ยมันก็จะไปรั้งการสั่นสะเทือนอันนี้แค่พูดถึงไม้หน้านะไม่พูดไม้หลังเลยนะครับง่ายมากๆคือมันไปเพิ่มการตึงผิวของไม้หน้าเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงก็แล้วแต่คุณก็ต้องทำให้สีไนโตรที่พ่นออกไปเนี่ยมันต้องไปรักษากีตาร์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงมันก็ต้องหนา และการทำไนโตรมีอยู่สองแง่สิ่งที่คุณต้องระวังคือถ้าเกิดคุณพ่นบางไปมันจะยุบลงเส้นไม้ลูกค้าบางคนจะชอบลูกค้าบางคนไม่ชอบนั่นหมายความว่าคุณต้องเผื่อไว้สำหรับลูกค้าสองแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณถามลูกค้าดีๆว่าเขาต้องการให้มันดูเรียบเนียนทั้งหมดโดยที่ไม่ยุบตามเส้นไม้ไหมถ้าเกิดเขาโอเคก็ทำแบบบางซึ่งบางได้ประมาณหนึ่งแต่จะไม่บางเท่าโพลียูรีเทนเพราะว่าเนื้อสีมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนั้นนะครับทีนี้ตัวโพลียูรีเทนเนี่ยมันสามารถพ่นบางได้ซึ่งพอมันบางได้การสั่นสะเทือนเนี่ยมันก็ให้ตัวได้ง่ายกว่านะครับถามว่า ชั้นสีเนี่ยหน้าชั้นของมันเนี่ยมีความแข็งแรงไหมมันมีความแข็งแรงกว่า แต่มันก็ยังให้ตัวด้วยสีที่ผมใช้เนี่ยเป็นเบเยอร์นะครับเบเยอร์ บี ห้าพัน ตัวนั้นเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นของสีมากกว่า และมันก็ยุบลงเส้นไม้เหมือนกันนะครับมันเลยทำให้สีตัวนั้นเนี่ยมีความยืดหยุ่นพอที่จะเอามาใช้กับงานกีตาร์ได้ข้อแตกต่างของไนโตรกับตัวโพลียูรีเทนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการกระแทกนะครับตัวไนโตรเนี่ยเวลากระแทกมันจะกระแทกและ แตกเป็นผลึกแต่ถ้าเกิดโพลียูรีเทนเนี่ยด้วยความที่มันจับตัวกันค่อนข้างดี เวลามันแตกเนี่ยถ้าเกิดคุณกระแทกเท่าๆกับตัวไนโตรนะมันจะยังไม่แตกหรอกแต่ถ้าเกิดมันกระแทกมากๆเนี่ยมันจะแตกเป็นแผ่นมันขึ้นอยู่กับคุณพ่นหนาพ่นบางด้วยสำหรับตัวโพลียูรีเทนนะส่วนตัวไนโตรเนี่ยถ้าไม่กระแทกก็มีโอกาสแตกนะครับถ้าเกิดคุณเก็บใส่เคสอันนี้ผมบอกได้เลยเพราะว่ามีลูกค้าผมเจอ ในกรณีนี้มานะครับสีไนโตรแพ้ความร้อนนะคุณอย่าเอาไปโดนแดดบ่อยๆหรือเอาไปอยู่ในรถนะครับมันมีความหนืดของสีอยู่ซึ่งสักพักเนี่ยมันจะเยิ้มๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลน่าจะเป็นเท่านี้นะครับสำหรับสีไนโตรสรุปไปนิดนึงสีไนโตร ดีไหมในแง่ของการทำกีตาร์ผมมองว่าสีไนโตรของ ที โอ เอ ที ห้าพัน เท่าที่ผมลองนะไม่เกี่ยวกับยี่ห้ออื่นหรือรุ่นอื่นนะครับผมว่ามันยังไม่ได้เหมาะนะครับมันเลยเป็นเหตุผลทำให้ผมเปลี่ยนจากไนโตรเป็นโพลียูรีเทนเพราะว่าหนึ่งคือมันบางกว่าและมันสั่นสะเทือนได้ดีเพิ่มเติมนิดนึงตัวนี้ผมไม่ได้อุปมาอุปไมยเองด้วยนะมีลูกค้าที่เคยทำกับผมไปเนี่ยตอนแรกทำไนโตรให้แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสีโพลียูรีเทนนะครับก็มีความคิดเห็นว่าดีกว่าจริงๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลน่าจะเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมลองเอาไปคำนวณดูเองเนาะว่าจะใช้ไนโตรหรือว่าใช้โพลียูรีเทนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ